สวัสดีครับ กรมประมง กองตรวจการประมง โดยหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายนุรัตน์ ขาวสะอาด หัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้นำเรือบังอรสายสิทธิ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำเรือรวม 6 นาย ออกปฏิบัติงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงาน และไร้การควบคุม ในระหว่างวันที่ 19 กันยายน ถึงวันที่ 28 กันยายน 2565 ผลการปฏิบัติงานได้ตรวจเรือทั้งหมดจำนวน 11 ลำ เป็นเรืออวนล้อมจับจำนวน 5 ลำ อวนลากเพนตะเข้ 2 ลำ เรือปั่นไฟ 1 ลำ และเรืออวนล้อมจับปลากะตักจำนวน 3 ลำ